อ่าเดี๋ยวพาเข้าไปอยู่ข้างในหลบแดดหน่อยเพราะว่าแดดค่อนข้างร้อนนะฮะนี่เข้ามาด้านในนี้
นก ตื่นเต้น
อ่าที่นี่เป็นอีกสถานที่แห่งหนึ่งที่เป็นประวัติศาสตร์ของเมืองอ่างทองเป็นสถานที่ที่เจ้าฟ้าอุทุมพรมาจำพรรษาที่นี่บ้าง ป้า คุยด้วยหน่อย จำอะไรอ่ะช่วยไหม ป้าเขากำลังขนฟืนแล้วก็มีลูกสมุนอยู่สองตัวตัง
สตางค์สตางค์
ตังเอ้ย ถามนิดนึงครับตรงเนี้ย ที่เป็นไอ้คลองน้ำเนี่ยมันคืออะไรป้า มันเป็นเหมือนบึงใช่ไหม
ไม่เหมือนลักบึงเลยแหละ
เป็นบึงใหญ่ๆอย่างนี้เลย
นั่นแหละเมื่อก่อนบึงเรือมันวิ่งได้ไงเรือเขาพาย
มีเรือวิ่งได้ด้วยเหรอป้า
เมื่อตะก่อนนี้ไงเมื่อตะก่อน
เหรอ
หมายถึงวิ่งวิ่งทะลุไปเลยเหรอคะ
เมื่อตะก่อน มันมันจากมันมาจากแหวงหานะ
มาจากแสวงหา
ใช่ใช่
ป้าทราบไหมว่าที่นี่ เขามีการบันทึกเอาไว้ว่าจริงๆมันเป็นคูโบราณคดีชาวฝรั่งเศสเนี่ยนะครับเขาบันทึกเอาไว้ว่าที่เนี่ย
เลยใช่ไหม อืม
มันมีคูเมืองโบราณที่
อืม
เมื่อก่อนนี่มันมันเป็นครูอยู่ข้างบนนะเห็นไหม
เป็นคูเมืองล้อมเมืองเอาไว้
อ่า
ข้างบนนะ
คือเป็นคูเมืองสี่เหลี่ยมนั่นแหละลักษณะก็คล้ายๆเป็นสี่เหลี่ยมนั่นแหละเพราะว่า
ถูกไหม อ่า
คนสมัยทวารวดีเนี่ยเวลาเขาตั้งรกรากตั้งบ้านตั้งเรือนเขาก็จะมีการขุดเป็นคูเมืองแต่ว่า
อืม อืม อืม
ที่นี่อาจจะไม่ใช่เมืองใหญ่เท่าศรีเทพ
ไม่ไม่ ไม่ใช่ไม่ใหญ่
อ๋อก็เลยไม่มี
อาจจะเป็นเมืองชุมชนเล็กๆ
ก็เลยไม่มีเจดีย์ไม่มี
ไม่มี
อ่า
สิ่งปลูกสร้างอืม
ลูกไม่มีไม่มีหนูไม่มี
คือเป็นชุมชนชาวบ้านเล็กๆแต่มันเป็นการสะท้อนให้เห็นว่ามีผู้คนอยู่อาศัยตรงนี้มาเนี่ยตั้งแต่
ค่ะค่ะ คนอยู่แล้ว
ทศวรรษที่ เรียกว่าสิบ สิบเอ็ดประมาณสิบเอ็ด สิบสอง
อืม
อ่ะตอนนี้ก็พาคุณรัชนีมาอีกจุดหนึ่งที่เป็นสถานที่ประวัติศาสตร์ของเมืองอ่างทอง นั่นก็คือพระตำหนักคำหยาดเดี๋ยวเดินลงสะพานนี้ไป
อื้อฮื อ คุณผู้ชมคะ อุ้ยข้างหน้าเราอะสวยอะ
อ่า เดินลง สะพานมา
อุ้ย
สวยไหม
สวยค่ะอุ๊ยสมบูรณ์มาก
มาเดี๋ยวพาเข้าไปอยู่ข้างในหลบแดดหน่อยเพราะว่าแดดค่อนข้างร้อนนะฮะ ตอนนี้แดดค่อนข้างร้อน
เข้าได้เหรอคะ
เข้ามาได้เข้ามาได้คุณรัชนี นี่ผมไม่ต้องก้มเลยสบายมาก
อุ้ย
นี่เข้ามาด้านในนี้
อุ้ย นก ตื่นเต้น
อ่า ก็ที่นี่เป็นอีกสถานที่แห่งหนึ่งที่เป็นประวัติศาสตร์ของเมืองอ่างทองสมัยอยุธยาเนี่ยอยุธยาเป็นเมืองหลวงใช่ไหมคุณรัชนี
ค่ะ
พระที่นั่งแห่งนี้เนี่ยเรียกว่าพระที่นั่งก็ได้นะครับพระที่นั่งคำหยาดเนี่ยนะ
อืม
บ้างก็บอกว่าสร้างสมัยพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศ
อืม
ซึ่งเป็นพระราชบิดาของกษัตริย์องค์ที่สามสิบสององค์ที่สามสิบสามของอยุธยาก่อนที่จะสิ้นกรุง
ค่ะ ค่ะ
ตามประวัติบอกว่าท่านชอบเดินทางมาประทับแรมแถวนี้
อืม
นะฮะ แล้วอีกกระแสหนึ่งก็บอกว่า เป็นสถานที่ที่เจ้าฟ้าอุทุมพร นะครับตอนที่ท่านบวช คือท่านบวชเนี่ยวัดประดู่ทรงธรรม
อือฮึ
นะครับ แล้วท่านก็มา มาจำพรรษาที่นี่บ้าง ก็อาจจะเป็นไปได้เพราะว่าพระราชบิดาเคยมาใช้สถานที่แห่งนี้เป็นที่พัก
อืม
แล้วก็ที่นี่สมัยก่อนจะอยู่กลางทุ่งนาการเกษตรของชาวบ้านเลย
ค่ะ
มันก็เหมาะกับการมานั่ง ฝึกธรรมะปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน ใช่ไหมครับมันก็เป็นกึ่งที่พระที่นั่งนะครับย้อยอยู่ใกล้ๆกับวัดคำหยาดนะฮะ
อืม ค่ะ
ก็ก็อาจจะเป็นสมัยก่อนอาจจะเป็นอาณาบริเวณของวัดไปโดยปริยาย จากพระที่นั่งก็กลายเป็นวัด
อืม
แต่ว่าสมัยนั้นนะคุณรัชนี
อืม ค่ะ
มันเป็นยุคสมัยสุดท้ายของของอยุธยากรุงศรีอยุธยาเพราะว่าพอ
กรุงศรีอืม
พอพระเจ้าฟ้าอุทุมพรเนี่ยท่านกลับไปบวชรอบที่สอง จำได้ไหมตอนที่เกิดศึกกับพม่าแล้วต้องศึกออกมาช่วย ช่วยพี่ชาย
อ่า
นะครับพอช่วยพี่ชายรบพม่าตอนนั้นชนะ ชนะเจ้าฟ้าอุทุมพรก็กลับไปบวชอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ
ใช่ไหมครับจนกระทั่ง มีศึก ครั้งสุดท้าย นะฮะ แล้วก็ แล้วก็แพ้ ทางทางกษัตริย์อยุธยาแพ้นะ ตามประวัติก็เล่าบอกว่าเจ้าฟ้าอุทุมพรซึ่งเคยมาประทับที่นี่นะครับตอนผนวดเนี่ย ถูกจับเป็นเฉลยไปที่เมืองพม่า
อืม
แล้วท่านก็ไปสวรรคตที่เมืองพม่าเลยนะครับ
อื
ไม่ได้กลับมาประเทศไทยอีกเลย
ม ค่ะ
ส่วน พระเจ้าเอกทัตนะครับซึ่งเป็นกษัตริย์องค์ที่สามสิบสาม
องค์สุดท้าย
องค์สุดท้ายเนี่ยก็บอกว่าท่านสิ้นพระชนม์ระหว่างที่หนีออกจาก พระราชวัง
อื
นั่นก็คือเป็นเรื่องเล่าที่เกี่ยวโยงเกี่ยวข้องกับพระที่นั่งคำหยาดแห่งนี้
ม ค่ะ
นะครับ
อุ๊ยประตูคุ้นๆรูปทรงแบบนี้
อ่า คุณรัชนีจะสังเกตเห็นนะครับว่าประตูเนี่ยก็จะเป็นทรงเขาเรียกอะไรฮะเอ่อ
ทรงกลีบบัว
กลีบบัวแบบนี้นะครับ
คล้ายๆกับพระที่นั่งสมเด็จพระนารายณ์เลยนะ
ใช่ครับก็เพราะว่าราชวงศ์บ้านพลูหลวงเนี่ยเป็นราชวงศ์ที่ สืบต่อจากราชวงศ์ของปราสาททองปราสาททองก็คือสมเด็จพระนารายณ์
ก็คือ เป็นองค์สุดท้าย
ใช่พระนารายณ์เป็นองค์สุดท้ายของราชวงศ์ปราสาททองหลังจากนั้นก็เป็น
บ้านภูหลวง
บ้านพลูหลวงบ้านพลูหลวงก็มีกษัตริย์ห้าพระองค์ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้น
อืม ค่ะ
การก่อสร้างสถาปัตยกรรมอะไรต่างๆแน่นอนครับมันก็จะต้องสืบเนื่องมาจาก
อืม
การออกแบบของช่างฝรั่งเศสกับอิตาลีวังสมเด็จพระนารายณ์ก็จะเป็นสไตล์ประตูแบบนี้หน้าต่าง
เออ
แบบนี้
ค่ะ
นะครับ
แล้วก็จะคล้ายๆกับใครรู้ไหมคะบ้านของคอนสแตนตินฟอลคอน
อืม อ่า
ที่เป็นที่รองรับทูตอ่ะ
ก็อาจจะเป็นไปได้
เหมือนกันเลยจั่วเจอสิ่งปลูกสร้าง
ว่า ช่างที่ออกแบบสมัยนั้นก็คงจะเป็นช่างฝรั่ง
เออ ไม่น่าเชื่อนะว่ามีพระที่นั่งเออเขาเรียกพระตำหนักใช่ไหม
นะครับ อืม พระตำหนักก็ได้ครับเป็นพระ
พระตำหนักคำหยาดอยู่ที่อ่างทอง
อ่า แล้ว
ซึ่งออกมาไกลจากอยุธยานะ
ใช่คุณรัชนีก็จะสังเกตเห็นนะครับว่าดูสิ คูคูล้อมรอบนี้ก็เป็นคูน้ำ
เออเหมือนเหมือนเหมือนคูเมืองอะเนาะ
ก็ก็เหมือนทั่วๆไปเลย การสร้างพระที่นั่งอะไรต่างๆก็จะต้องมีคูน้ำเนี่ยเอาไว้ล้อมๆรอบเนี่ยครับ
อืม ค่ะ
เพื่อความเขาเรียกอะไรฮะ มัน
ปลอดภัย
มันไม่เชิงเป็นความปลอดภัยแต่ว่าเป็นรมณียสถาน
อืม อ๋อ
ของของเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินพระมหากษัตริย์สมัยก่อนใช่ไหมครับมันก็จะต้องสวยงามมาก
อืม อืม อืมอืมปลูกบัวเลี้ยงบัวอะไรก็ว่าไปเนาะ
นะครับ อืม ครับผม
แต่เห็นเหมือนเขาจะมีการจัดงานเลยนะคะคุณผู้ชมคะแปลว่าที่นี่ก็ยังเป็นสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญเป็นความภูมิใจของคนในพื้นที่นะ
ใช่เป็นเป็นอยู่ที่ อันนี้อยู่ในพื้นที่อำเภอโพธิ์ทอง
ค่ะ
เมื่อสักครู่นี้เราไปอำเภอแสวงหา แต่ว่าเที่ยวเมืองอ่างทองเนี่ยครับแต่ละที่แต่ละที่ไม่ไกลกันนะครับ
อ๋อ ใช่
สิบกิโลสิบกิโลสิบกิโลวิ่งรถแป๊บเดียว
เหรอ อืม
นะฮะ
อยากลองขึ้นข้างบนนะคะเขาให้ขึ้นได้ไหมคะ
ขึ้นได้นะ ขึ้นได้ขึ้นได้เพราะว่าดูแล้วก็แข็งแรง นะครับ
อืม นี่คือบูรณะไหมน่าจะบูรณะเยอะอยู่นะ
บูรณะอยู่แล้วครับ สมัย คือถามว่าบูรณะตอนไหนก็สมัยรัชกาลที่สี่
อืม
หลายๆสถานที่นะครับที่เป็นสถานที่ประวัติศาสตร์สมัยอยุธยาเนี่ย รัชกาลที่สี่ท่านตามไปบูรณะที่นี่ก็รัชกาลที่สี่ท่านมาบูรณะนะครับ
อืม
ตั้งแต่สมัยนู้นนะจะบอกให้ คุณคิดดูนะ ไม้เนี่ยตั้งแต่สมัยนู้นนะเนี่ย
สมัยไหน
โอ้นู่นแหละ
ไม่ใช่ละ
เนี่ยดูดิแผ่นใหญ่ๆเงี้ยจริงๆ
ไม่ใช่ละ
แผ่นใหญ่ๆเงี้ยจริงๆเนี่ยดูดิ
ใช่เหรอ
อืม
สมัยใหม่นี่มั้ง
โอ้โหดูสิสมัยก่อน
อืม
พื้นไม้จริงๆเขาเป็นพื้นไม้แต่เดิมก็เป็นพื้นไม้นั่นแหละแต่ว่ามันพังไปหมดแล้ว
โอ้แต่นก อืม
เพราะฉะนั้นความจริงแล้วล่ะพื้นไม้มันไม่ใช่แค่นี้หรอกมันก็เต็มพื้นที่นั่นแหละ
น่าจะเป็นเหมือนกับบ้านสองชั้นประมาณอย่างนั้นเนาะ
ใช่ไปอย่างนั้นแหละแต่ว่าพื้นไม้เดิมมันพังไป
เออ ให้คนโบราณนี่ก็เก่งอยู่นะเทคโนโลยีการก่อสร้างสมัยอยุธยา
อืม แล้วก็ช่องช่องที่เห็นเห็นไหมครับเขาก็จะมีช่อง
เก่งอะ เอาไว้จุดประทีปใช่ไหม
จุดประทีปครับ
เอาสูงขนาดนั้นจุดยังไงอะ
นั่นแหละ ก็จุดก็
เอาไม้จุดขึ้นไปใช่ไหม
เออ ใช่นั่นแหละ ช่องจุดประทีปแล้วก็เป็นช่องช่องลมช่องอะไรเพื่อให้อากาศถ่ายเทด้วย
เออ อืม อืม แต่หลังคาหายไปไหนอะพี่
ก็เหมือนกันครับหลังคาก็เป็นหลังคาส่วนใหญ่ก็จะเป็นไม้เป็นอะไรโครงสร้างก็พังเสียหายไป
อ๋อ ค่ะ